ขอแวะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศของร้านที่สะสมพันไม้แปลกๆ หายาก และก็เหล่าสัตว์เลี้ยงแบบ exotic อยู่แถวแถวรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด กรุงเทพมหานครครับ บรรยากาศของร้านเต็มไปด้วยความร่มเย็นเนื่องจากเจ้าของร้านได้ปลูกต้นเบาบาบเอาไว้เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน มีผึ้งหลวงมาทำรังแต่ทิ้งรังไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็จะหวนกลับมาทำรังที่เดิมเป็นประจำตัวนี้เป็นนกฮูกมาลายู เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นต้นละมุดด่างที่ออกลูกเต็มต้นขนาดนี้ มีพันไม้แปลกๆทั้งด่างและไม่ด่างให้เราได้เดินชม ใบอนูเบียสรูปทรงเท่ๆ แบ็คคีไครตันมีฝักให้เราได้เห็น ระหว่างทางยังเจอแอนทูเรียมบิ๊กบิลขนาดใหญ่หลากหลายต้นมีที่นั่งให้เราได้ร่มเย็น น้องปิกมี่มาโมเสสคู่หูเมียแคท ท่ามกลางตู้ไอศครีมเจลาโต้โฮมเมดที่มีให้เลือกหลากหลายรส นอกเหนือจากนี้ยังมีอาหารสไตล์อิตาเลียนพร้อมบริการ